นี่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  อะไรเนี่ย มาแล้วแต้มแรก ยังห้องอยู่ นี่เนาะทุกคน ได้แล้วแต้มแรกมันนี่ ยังต่ออยู่เนาะบางทีสบายดีหมดทุกคู่ทุกคนเนาะ เอฟ ซี นกกรงหัวจุกเนาะ วันนี้เราก็มาต่อเนาะนี่ กรงหัวจุกป่า ทุกคนเอ้ยบรรยากาศ มีแต่ภูมีแต่นั้นเนาะ บินนั้นประมาณสี่ห้าตัวแล้วทุกคน ให้ทีมงานเขาขึ้นไปเกาะเทิงพุ่นเนาะ ภูชันพุ่น เทิงพุ่น งานเนาะ เฮ้ยโต้เลยหักออกน้ำเพียนหักกลางไม้แถวนั้นถึงนะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะทุกคน ลองเกาะเบิ่งมันก็ยังมีอยู่ถึง แต่ว่าบินข้ามภาคนี้ก็มีแหละ ห่างพุ่นเนาะทุกคนนกมันลงเต็มเลยลงกลางดินแต่บุหัวมันกินมากอย่างเนาะพุ่น ลงอยู่พุ่นแหละ ปอลงคุมมาหลายดิตรงมันนี่ตรงมันมีแนวกินเนาะ พุ่นเนาะทุกคนมันลงโน่นเป็ดแปลนตัวเทิงพุ่นแหละ เต็มเลย ฮาชีเอาระดาไปดักเนาะ ไป ทุกคนหลังจากเขาใส่ตะข่ายดักอยู่เทิงเนาะเขามายามเบิ่งตุ่มเขาต่อไว้จะลุม เบิ่ง นกความมิดมิดอยู่ ฮะทุกคน เอาแล้วแต้มหนึ่ง ไปไปเอาเฮ้ยนี่ ได้เลย แต้มแรกเฮ้ยไปจับเฮ้ยมีปองคาดด้วยแถวนั้นนะฮะทุกคนเอาเลย นี่ โอ้มาเลยคอยจับได้แบบมือหันบ่ได้วะบ่ผ่านได้ โอ้ทุกคน แต้มแรกแต้มแรก หมูมันยังห้องพุ่นเนาะ ได้เลย ขอจับได้ปีกนั่นแหละ ออกตัวมันออกวะ สอดวะ ได้เลยทุกคน
หัวมันก่อนเข้าในหู
วะ คนปีกมันก้อน ต่อนะยังอีกตัวหนึ่งเนาะทุกคนทางหลัง
เออดิเกือบป่องขาด
อ่า จึงว่า มาแล้วทุกคนตัวหนึ่ง ได้อยู่วะ ยังห้องทางหลังอยู่เนาะทุกคน มันกินมากอยู่เทิงหลายๆเขาไปใส่ระดา ไปใส่ตะข่ายดักไว้เนาะ ค่อยๆปีกมัน เอ้ย มาแล้วทุกคนเลย
หมู่ตัวนี้นะน้อง
เออ นี่ มาแล้วมาแล้ว จับดีๆ โอ้ทุกคนนกต่อนี่สุดยอดเลยแม่ต่อนี่ นี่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  อะไรนี่ มาแล้วแต้มแรก ยังห้องอยู่ ไปเนาะทุกคน เขาสิไปใช้บ่นี่หรือว่านี่
แต่มันบอกกล้าเข้า
ยามมันบุกล้าเข้าหรือบ่หรือว่าห้างเลยนั่งจอบมึงอีกบึนหนึ่งบ่ ฮะจอบอยู่ลุง
เออลองดู
ไปเขาสิห้างเลยนั่งจอบมึงเนาะทุกคนห้างก่อน นี่เนาะทุกคน ได้แล้วแต้มแรกมันนี่ ยังต่ออยู่เนาะบางเทื่อคู่ตัวนี้มาเข้าเนาะ ห้าวขนาดได้ดุดันได้นกป่านี่ ป่าแก้มแดงโอ้ สุดยอดเลยทุกคนความหมานนกต่อเฮา ห่างก้านอีก นี่เนาะทุกคน ถ้าเป็นรุ่นอีกเนาะ เช่นบ่ได้เฮาก็สิย้ายออกไปเลาะต่อแถวนอกเนาะ งามเนี่ย โอเคเนาะทุกคน ถ้าเป็นรุ่นอีกเนาะ เนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็สิย้ายเนาะ ต่อได้ตัวหนึ่งแหละ สิย้ายพุ่นแหละขี่รถไปนำทางพุ่น ทีมงานเขาระด้าเฮายังใส่อยู่เทิงภูพุ่นเนาะ บ้านเฮาเมื่อกลับมาเฮาจึงมายาม ตอนนี้ก็ไปเลาะต่อก่อน ได้แต้มหนึ่งเลยเด้อตอนนี้ นี่นกต่อหมานชุดเลยตัวเนี้ยต่อแป๊บเดียวเฮาต่ออยู่เฮาขึ้นใส่ระด้าเนาะลงมาบนเดียวเนาะ มาทุกคนเฮาต่อตรงนี้เนาะเมื่อกี้เห็นคู่หนึ่งอยู่เทิงพุ่น มาลุ้นเบิ่งเนาะไปไปจอบก่อนบัดนี้ทุกคน จอบก่อนเนาะ เห็นคู่หนึ่งเมื่อกี้อยู่เทิง เนาะทุกคนนกจับกกไม้สูงๆอยู่นอกพุ่น เขาต่ออยู่ลุมสวนมันนี่เนาะ เบิ่งมันสิมาบ่ ย้ายบนไม้ตลอดหอดอยู่เนาะโอ้หอดอยู่เนาะหกเจ็ดตัวเนาะ ออกมางอยอยู่นอกแล้วพวกทุกคนคือสิบ่เห็นเนาะกองนี่เนาะ กำลังมาแล้วมาหานกต่อแล้วเนาะ ถ้าลุ้นนำกันเนาะทุกคน ไป
เดี๋ยวก็ย่างไปใช่ไหม
ไป ไปเนาะทุกคนถึกแล้วไปย่างไปก่อนเลยโอ้โอ้ยได้เลยเนาะทุกคน
เอาลุด
รุดวะ
เออ
โอ้รุด
ว่าแล้ว
โอ้ออกปองคาด ออกปองคาดทุกคน อ้า ได้ยิบก่อนเฮ้ยโอ้ทุกคนโคตรเสียดายเลย ถึกเลยเนาะรุดเฉย โอ้โอ้ออกปองคาด ไปทางใดฮะ โอ้ย ชานั่นแหละทุกคนเอ้ย ไปอันนั้นมาอีกตัวโอ้ย นี่ ใช้ป่องเลยฮะ
เด้นี่
โอ้ทุกคนพุ่นป่องใหญ่ๆรุดป่องนี่เนาะไปยิบก่อน ได้เลยนะเมื่อกี้นะมัดหุ้มเขารถ โอ้ เสียหายเสียหายทุกคนเอ้ยอุตส่าห์ลงมาแล้ว อืม กำลังมาเอาเด้อเมื่อกี้นี่ พลาดครับ ไปทารุ่นใหม่เนาะ คนตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเลยเนาะ ต่อก็ได้ตัวเดียวเนาะได้ตัวหนึ่งก็หลุดไปซ้ำยังบ่ตายติ อ้าวเมาจ้ะเอ้ย เมา เมาได้ตัวเดียวเนาะทุกคนถึกตัวหนึ่งก็หลุดไปซ้ำ ยัง
เมา
ยังเมาอยู่เมาแดด
เมาแดด
โอ้ขี่ยอดเลยโอ้อ้าวเมา
เมาแดด เกือบตายคันแม่นอยู่จำแรง
อืม ฉันอยู่โดนเลยตาย เมาทุกคน ได้ตัวเดียวนี่เนาะมือนี่ ถึกแล้วแสสองตัวหนึ่งรุดไปซ้ำ กำลังไปเอารุดปรึดไป ย้ายต่อหลายบ่อนอยู่แต่นกมันหนีไปตลอด เอ มาเนาะทุกคนกินข้าว ไปแต่เช้าบ่ได้กินข้าวมาฮอดเฮือนจึงกินบ่มีแนวกินไปป่ารถมาเฮือน กินข้าวก็เนาะทุกคนตอนนี้ มาเด้อกินข้าวนำกันแกงผักกาด แก้ว ไปแต่เช้า โอ้ ขมไปน้ำผักกาด ได้ตัวหนึ่งเนาะนกมือนี้ก็ ตัวหนึ่งเอาบ่ทันออกป้องคาด